วันนี้วันดีวันที่2 1ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะ ตถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่าน เธน